คือเว็บส้นตีนนี่แม่งโกงครับ เนี่ย อย่าไปโอนให้มันนะ คือผมถอนไปอะ แล้วมันไม่ได้ เว็บคือบล็อกยูทผมไปเลย เว็บบอกสวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ผมก็อ่านตามเลย ผมว่าสมัครยังไง เขาบอกผมเป็นผู้โชคดี ได้รับ 1,500 บาท อ้าว ผมก็ถามทำเทิร์นไหม เครดิต 1,500 ไม่ทำเทิร์นค่ะ สามารถถอนได้เลย ผมก็รับไป ผมก็แจ้งชื่อไป ผมก็ทำตาม ผมบอกรับ 1,500 นี่ตรวจสอบ นี่ผมได้แล้ว นี่ผมถามว่าแจ้งถอนยังไง ฝากเท่าไหร่ ผมก็ฝากเพิ่มอีก แล้วผมก็เล่นนะ เล่นได้ 500 คือ แล้วเว็บก็ บัญชีของท่านถูกระงับ กรุณาติดต่อตัวแทนของท่านเพื่อปลดล็อกบัญชี ถามว่าโกงไหม โกงเหรอ คือไม่ตอบเลย นี่ผมให้เพื่อนผมทักไป ผมปั่นนะ เพราะว่าผมทำช่อง YouTube แล้วเว็บก็หายไป ไม่ตอบเลย